ข้าเดี๋ยวนี้
แม่งวย
กูไม่เล่น
แม่งวย
กูบอกว่ากูไม่เล่น
และเลิกแม่งวย
เอ๋ยเฮ้ย
กินน้ำบ่อไหน
กูบอกว่าไม่เล่นไง
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อตก
เอาโยกไปเอาโยกมา
มึงเล่นเป็นเด็กเลยนะมึงเนี่ย
แม่งวย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กูบอกว่ากูไม่เล่น
กินน้ำบ่อไหน
กูบอกว่าบ่อทราย
ก็ได้เอายายไป เอายายมา
ไอ้พวกคนนี้เนี่ย ปล่อยมือออกจากเอวน้องสาวกูเดี๋ยวนี้
ใจฉันปล่อย
ถ้าไม่งั้นตาย
แกต้องวางดาบก่อน
อ๋อวางก่อนเหรอ
ต้องวางก่อน
อ้าวงั้นเข้าวาง
อ่ะถ้าวางก็ปล่อยละ
แค่นั้นก็บอกแล้ว
เออกูจะได้แทงไม่ถนัดตายแล้ว
เดี๋ยว ไป
อย่าจับดาบบอกให้ปล่อยไง อย่าจับบอกให้ปล่อย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูว่าฉากนี้ไม่เล่นไม่ได้เหรอวะ
ไป
ทำไมอ่ะ
กูสงสารเด็กอะสิ
ปล่อยดิ
ไปทำเรื่องลูกเลยทำเรื่อง
ถ้าข้าวางดาบ
พี่วางดาบ
เองต้องปล่อยมือออกจากเอวน้องสาวข้า
สาบาน
โอเคข้าวาง
อ่ะปล่อยแล้ว
แค่นั้นก็จบ
วางยังวางยัง
อย่างนั้นเลยกูจะตายในท้องมึงอ่ะ
ชอบจับดาบจังแต่กูก็กอดน้องมึงไม่ปล่อยเลยนะ
ยังไม่ยังไม่วางดาบอีก
นี่ แม่ชีขี่แพะไล่เลย ตลกปะนี่ เน่
นี่เดี๋ยวก่อนนี่ใครผัวเหรอเนี่ย
ไม่ใช่พี่ชายฉัน
ฮะ อ๋อพี่ชายสวัสดีครับพี่
พี่ชายเหรอ
เอาไอ้กองไว้ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวเราต้องทำตัวเรียบร้อยก่อน
เน่
เอ้านี่พี่
บ้านข้าไม่ใช่ว่าจะเข้านอกออกในก็ได้ง่ายๆและนี่ทำไม บ้านข้าเนี่ยไม่มีหมาสักตัวแล้วทำไมเองเอาเพื่อนเองมาจับหมาบ้านข้าเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่กูไม่ได้ไปกูไม่ได้ไปจับหมา
แล้วมาทำอะไร
บ้ากูตำรวจตำรวจนี่ดูยศนี่ดูยศดูยศ
อ๋อ
เออ
ไหนลองยืนทำงี้ดิ ยืนทำงี้ดิ
ทำงั้นเหรอ
เออ
บ้าทำไม่ถนัด
ทำไมอ่ะ
ก็ทำไง